อเล็กซานดราเป็นชาวสเปนค่ะ เธอได้มาเที่ยวเมืองไทยกับแฟนของเธอ เฮ้ ทำเป็นกอดกันนั่งมอเตอร์ไซค์นะมีความสุขมากเลยใช่ไหมเธอบอกว่าวันนี้เดียนกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ดูสิอยู่ในป่าอีกด้านหนึ่งของโลกที่เมืองไทยนี่แหละ แต่ว่าฉันขอบอกเลยนะ ว่าฉันได้พบกับความรู้สึกที่แตกต่างของชีวิต ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ที่สุดแสนจะดีที่สุดสำหรับฉันประเทศไทย ตอนนี้ฉันอยู่กับหลัวของฉันในจังหวัดกระบี่ค่ะ <laughs> ว่าแล้วก็แลบลิ้นปลิ้นตา แม้จะให้คนอื่นเขาอิจฉาใช่ไหมโอเค ฉันยอมรับก็ได้ว่าฉันอิจฉา แล้วเธอยังบอกอีกว่าถ้าเกิดกลับไปในสภาพอากาศหนาวเย็น แล้วก็มีฝนตกในบ้านเกิด นั่นก็คือที่สเปนของฉัน ฉันจะออกไปเดินเตร็ดเตร่ได้ยังไง โอ้ย ไม่เหมือนเมืองไทยเลย หน้าตาของฉันสุดแสนจะเศร้าหมอง ถ้าเกิดฉันต้องกลับไปสเปน ลุยส์บอกว่าใช่ฉันก็เหมือนกันหนีหนาวมาเที่ยวเมืองไทย อบอุ่นดีนะ ส่วนเซนนี่ค่ะ บอกว่าตอนนี้ฉันกำลังนั่งอยู่ในโรงแรมของฉัน โอ้ยฉันรู้สึกใจหายอะเหลือเวลาเที่ยวเมืองไทยอีกสองวันเท่านั้นเอง ไม่อยากจะพบกับความรู้สึกนี้เลย อเล็กซานดราก็มาตอบนะคะ บอกว่าขอให้คุณมีช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดนะ ส่วนทีน่าบอกว่าฉันขอแนะนำเลยนะ ถ้าคุณชอบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปที่เชียงใหม่สิจ๊ะ โอ้โห ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย อากาศจะดีมากๆเลยนะ อเล็กซานดรามาบอกค่ะ บอกว่า โอ้ยขอบคุณนะจ๊ะ ฉันจะไปเชียงใหม่ ฉันเก็บเอาไว้ใน list แล้วแหละ ว่าแต่ทำไมจะต้องเป็นเดือนธันวาคมนี้ด้วยล่ะ โดยทีน่าบอกว่าในเดือนธันวาคมเนี่ย ขับขี่ที่ถนนจะปลอดภัยมากๆ ไม่มีฝน แล้วก็อากาศเนี่ยดีดี ยานี่บอกว่าจริงที่สุด อากาศที่หนาวมากเกินไปอ่ะ ฉันรู้สึกว่าอยากจะมาเที่ยวประเทศที่อากาศอบอุ่นเหมือนกับเมืองไทยนี่แหละ ส่วนโรบบี้ค่ะมาบอกว่าฉันเกลียดความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ฉันยังอยู่ในเมืองไทยอยู่เลยนะ มีแสงแดดที่สุดแสนจะสวยงาม แต่ว่าตอนเนี้ยฉันกลับมาที่สตอกโฮล์มแล้ว โอ้ยคือแบบว่าพอฉันกลับมาฉันทำใจไม่ได้ รีบจองทริปใหม่โดยเร็วที่สุด นี่แหละสิ่งเดียวที่ทำให้มีความสุขตอนนี้ ก็คือแสงแดดและความอบอุ่น โดยอเล็กซานดรามาตอบนะคะ บอกว่าเป็นความจริงเลย <laughs> ฉันเข้าใจ แต่ว่าตอนนี้ฉันอยู่ในเมืองไทยแล้วจ้ะ ฉันชนะ ยังไงฉันก็รอแล้วกันนะ ถ้าอยู่พร้อมก็มาไทยสิ ส่วนโซมี่ค่ะบอกว่าฉันเพิ่งกลับมาที่เยอรมันเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว โอ้ยฉันขอบอก ฉันหดหู่มากเลย ฉันรู้สึกว่าแย่มากๆ ฉันคิดถึงเมืองไทยเหลือเกิน ส่วนรอยส์ค่ะบอกว่ามันแย่มากเลยใช่ไหมฉันเข้าใจความรู้สึก เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว ฉันก็เพิ่งกลับมานี่แหละ แต่ว่าตอนนี้ฉันเริ่มฟื้นตัวละ ยังไงก็แล้วแต่แหละ ฉันขอบอกนะ ตอนเนี้ยฉันมีความคิดแล้วว่าอากาศหนาวมากฉันอยากจะขายทุกอย่างแล้วก็ย้ายออกไปจากที่นี่จริงๆ แต่ว่าแนนซี่ค่ะบอกว่าแหมจริงๆก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นมาที่ประเทศสเปนน่ะฉันเพิ่งกลับมาเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าตอนนี้ชีวิตของฉันก็ดำเนินไปอย่างปกตินะจ๊ะแม่คุณ โดยดีเกอร์ค่ะมาบอกว่าฉันคิดว่าก็แล้วแต่แต่ละคนนะว่าคุณพอใจในชีวิตของคุณไหมถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าอยู่ที่นั่นได้แล้วมีความสุขก็โอเคแหละแต่ว่าหลายๆคนฉันขอบอกเลยว่าเรื่องอากาศแล้วก็สภาพความเป็นอยู่ฉันรู้สึกว่าเราต้องคิดใหม่แล้วล่ะส่วนเอสไมเคนเนดีค่ะบอกว่าฉันน่ะเคยไปเมืองไทยแต่ว่าคือตอนนั้นน่ะยุงเยอะมากๆเลยฉันรู้สึกเป็นกังวลเรื่องนี้แหละแต่อย่างอื่นนะที่เมืองไทยเนี่ยฉันชอบหมดเลยโดยอเล็กซานดราก็มาตอบนะคะบอกว่าเอ๊ะไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยตอนนี้เธออยู่เมืองไทยอะเธอเห็นไหมมีสเปรย์กันยุงอะที่อยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นไงขวดสีชมพูโหฉันขอบอกนะว่าประสิทธิภาพเนี่ยยอดเยี่ยมมากถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามาเที่ยวไทยและเป็นกังวลกับแค่ยุงเนี่ยนะอยู่ไม่ต้องกังวลเลยมาถึงก็เข้าเซเว่นอีเลฟเว่นไปเลยสิจ๊ะทอค่ะบอกว่าฉันเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยเมื่อสองสัปดาห์ก่อนตอนนี้ฉันมองหาเที่ยวบินใหม่แล้วจ้ะอยากจะกลับไปเมืองไทยอีกจังเลยส่วนจีออค่ะบอกว่านี่อยู่จะมาทำคลิปแบบนี้ไม่ได้นะกระทบกระเทือนฉันก็อยากไปบ้างเหมือนกันแต่ฉันต้องอยู่ที่นี่ส่วนซีร่าค่ะบอกว่าฉันเพิ่งกลับมาที่ลอนดอนฉันอยากจะร้องไห้นะขอบอกเลยว่าตอนที่ไปเที่ยวเมืองไทยเนี่ยโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่สุดแสนจะวิเศษสำหรับฉันส่วนริชาค่ะบอกว่าถ้าเกิดฉันไม่มีเงินในธนาคารเนี่ยแต่ฉันอยากจะไปเที่ยวเมืองไทยฉันจะต้องทำยังไงบ้างโดยอเลสซานดรานะคะเธอบอกว่าฉันมีความสุขมากมากรู้ไหมว่าที่กระบี่เนี่ยฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นอัญมณีที่แบบว่าดีที่สุดเลยตอนที่ฉันมาอยู่ที่นี่นะฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะมีสัญญาณโทรศัพท์มือถืออะไรเลยแล้วก็สิ่งนี้เนี่ยทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่ต้องกังวลอะไรเลยอยากจะมีแค่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มานั่งดูพระอาทิตย์ตกคือแบบว่าเมืองไทยเนี่ยเงียบสงบจริงๆฉันชอบความรู้สึกแบบนี้อ่ะฉันโหยหามานานแล้วนะโดยเซอร์เก้ค่ะบอกว่าอุ๊ยนี่คือสถานที่ที่ดีที่สุดเลยนะจังหวัดกระบี่ใช่ไหมช่วยพาฉันไปทีคริสซี่บอกว่าสวยมากๆอานิบราบอกว่าโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆและอเล็กซานดรายังได้อวดบอกว่าเนี่ยเธอรู้ไหมว่าในเมืองไทยเนี่ยมีอาหารดีๆรสเลิศอร่อยมากเลยอะนี่นะมาดูสิฉันจะให้คุณดูว่าฉันได้กินอะไรมาแล้วบ้างตอนอยู่ในเมืองไทยฉันได้ดื่มน้ำมะพร้าวสดๆขอบอกเลยนะจ๊ะมะพร้าวสดฉันให้คะแนนสิบเต็มสิบเลยและหลังจากนั้นฉันก็ได้แวะไปกินผัดกระเพราโอ้โหคือแบบเผ็ดมากเผ็ดจริงๆมีใบกระเพรา หอมเธอ ขอบอกเลย คะแนนเต็มสิบ ฉันให้สิบเลยจ้ะ แล้วก็นอกจากนี้นะ ฉันยังได้ไปลองนี่ ผัดกระเพราเนื้อแบบฉ่ำๆเลย โอ้โห คือแบบว่าน้ำเยอะมากเจ้าเนี้ย <laughs> เต็มสิบ ฉันให้ แปดจุดห้า แล้วก็ยังได้ลองผัดไทยกุ้งสด โอ้โห เขาบอกว่ารสชาตินั้นดีมากๆ กุ้งก็สดสด คะแนนเต็มสิบ ฉันให้ แปด นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ฉันชอบ นั่นก็คือแฮมชีสแซนด์วิชอันโด่งดังใน เซเว่น อีเลฟเว่น ฉันคิดว่าที่แบบว่าจุดเด่นของที่นี่เลยนะ คือราคาถูก ถูกมากๆ แล้วก็รสชาตินี่โอเคเลย เต็มสิบ ฉันให้ แปด คะแนน ราคาเนี่ยแค่หนึ่งดอลลาร์เท่านั้นเองนะ แล้วก็ฉันยังได้ไปกินอาหารอร่อยอร่อยที่อ่าวนางอีก มีแบบว่าไก่ผัดเม็ดมะม่วง อู้อันเนี้ยคืออร่อยมาก ฉันขอแนะนำเลย เต็มสิบนะ ฉันให้เต็มเลยอะ แล้วก็มีไก่ผัดกระเทียม อู้อร่อย อร่อยใช้ได้เลย เต็มสิบฉันให้เก้า แล้วก็ยังมีไก่สะเต๊ะด้วยนะ แต่ฉันรู้สึกว่าเนื้อย่างของไก่เนี่ย texture จะค่อนข้างแห้งไปนิดนึง เต็มสิบฉันให้แปด เพราะว่ารสชาติเนี่ยโอเคเลยล่ะ แล้วก็จะมีผัดเปรี้ยวหวานกุ้ง อันนี้รสชาติโอ้ดี ฉันไม่เคยชิมอาหารที่เป็นรสชาติแบบนี้เลย มันเปรี้ยวแล้วก็อมหวาน เต็มสิบฉันให้เก้าเต็มห้าเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งรู้มะ คือฉันเห็นหน้าตาน่าทาน แต่ว่าฉันอาจจะไม่ใช่สไตล์ของฉันนะนะ เป็นข้าวต้มมัด ข้างนอกเนี่ยจะเป็นข้าวเหนียว ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นกล้วย ฉันรู้สึกว่าอันเนี้ยฉันไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อ่ะ ขอให้แค่ครึ่งเดียวก็พอละกัน แล้วก็ได้มาชิมอันนี้เป็นปลาราดพริก อุ๊ย คือแบบว่าเปรี้ยวหวานลงตัว แล้วก็เป็นปลาทอด เยี่ยมมากๆเลย เยี่ยมจริงๆ เต็มสิบฉันให้ เก้าจุดห้า คือแบบว่าเป็นเมนูที่ตราตรึงใจฉันมากๆเลยอะ อร่อยแบบหยุดคิดถึงไม่ได้เลย และยังมีนี่ ข้าวผัดสับปะรด เออ คือเสิร์ฟมาแบบว่า ขอบอกนะ Amazing มาก แต่ฉันรู้สึกว่าปริมาณเนี่ยน้อยไปหน่อย <laughs> เขินจังเลยอะคือฉันชอบไง ฉันคิดว่าน่าจะให้เยอะกว่านี้ คือยังกินไม่ทันอิ่มเลยอะ เต็มสิบ ฉันให้ เก้าจุดห้า นะ คราวนี้มีของหวานเป็นโรตีที่ใส่กล้วยอยู่ข้างในนะ เหมือนกับเป็นแพนเค้ก อ๋อ เหมือนกับว่าฉันขอให้เจ็ดเต็มสิบ เพราะว่าดูเหมือนอมน้ำมันมากไปนิดนึง ส่วนนี่เลยข้าวเหนียวมะม่วง โอ้โห ฉันขอบอกว่าดีมากๆ เป็นเมนูของหวานที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยได้กินมาเต็มสิบ ฉันให้สิบเอ็ดเลย เกินคะแนนเต็มไปเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ฉันรู้สึกว่าก็อร่อย แต่ว่าไม่มาก เป็นแซลมอนย่างเกลือที่อยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น อุ้ยคือฉันลองของกินแบบเยอะมากๆเลยอะ แล้วก็พวกแกงเขียวหวานไก่ อร่อย อร่อย ฉันให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบเลย ส่วนส้มตำ โอ้โห คือแบบว่าสดกรอบ รสชาติเผ็ดพอดี สิบเต็มสิบไปเลยจ้ะ และที่ฉันรักมากที่สุดคือน้ำมะม่วงปั่น โอ้โห ขอบอกว่าดีที่สุดในโลกคะแนนเต็มสิบฉันให้สิบสองเลย เป็นยังไงที่ฉันกินเนี่ยแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะ ยังไม่หมด แต่ว่าคือเมืองไทยเนี่ยมีของอร่อยเยอะมากแม่ ใครสนใจเธอจะต้องมาเที่ยวเมืองไทย ลิ้มลองรสชาติเอง แล้วเธอจะรู้ว่าความอร่อยเนี่ยเขาสะกดยังไง <laughs>